เอาแล้วครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งครับผมใน Digimon World ภาคที่2นะครับผมมาเรามาลุยกันต่อแล้วเป็น part สุดท้ายแน่นอนนะผมจะเอาให้จบใน part นี้เลยนะครับมาหลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานสำหรับโปรเจกต์นี้ ไปที่ โดเมนถัดไปกันผม ก็คือเราต้องทำการไปที่ Shuttle Port ก่อนนะผมแล้วก็ย้ายไปที่อีก map หนึ่ง ไปถึงเวลาสู้กับบอสตัวสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า part นี้กับ part ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ฝึกอะไรมาเพิ่มมากมายเลยนะครับไม่ได้ฝึกเลยแหละไม่ใช่ไม่ฝึกมากมายหรอกก็คือมาต่อเลยเพราะผมมั่นใจว่าที่ฝึกมาเนี่ยแข็งพอละ โอเคโดเมนสุดท้ายผม Chaos Tower มา นี่แหละครับโดเมนที่เราสู้กับบอสตัวสุดท้ายโอเคไปเจอกันที่ ชั้นบนสุดเหมือนเดิมผมตามธรรมเนียมเดิมนะครับ ไป เอาละครับมาถึงตรงนี้เลย โดเมนนี้มีแค่20ชั้นเท่านั้นเองนะผมไม่ได้สูงไม่ได้ไกลมากมาจัดไปครับ โอเคเดินไป ตามทางน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือเปล่าวะมันดูโล่งๆแปลกๆ monster ก็ไม่มีกับดักก็ไม่มี เช็คหน่อยแล้วกันโอเคไม่มี ไม่ใช่มา return bug ผมตรงนี้นี่เหนื่อยเลยนะ <laughs> โอเคมาโอ้โหเจอแล้วครับตัวอย่างใหญ่ มาแล้ว ฉันเป็นสิ่งมีชีวิต ฉันเป็นสิ่งสุดยอดสุดยอดของสิ่งมีชีวิตอะไรประมาณนี้ นายคือโอเวอร์ลอร์ดไกอาอย่างนั้นเหรอ แกคือ Matrix ID 27 นี่ ยินดีต้อนรับสู่โดเมนของฉันนะ นายสามารถเอาชนะChaos Series ที่เป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งหมดได้ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากการดูแลของฉันเอง แล้วนายก็ยังสามารถเอาชนะการรวมร่างของ Chaos Series กับเจ้า Matrix ID 04XY ได้อีก น่าจะหมายถึงไอ้คิมสันนะครับแล้วนายก็ยังสามารถเอาตัวรอดจากสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกดิจิมอนมาได้อีกด้วย อะไรนะฉันคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอถูกต้องแล้วนายคือหนูทดลองของฉันยังไงล่ะเป็นหนูทดลองมันตอนไหนวะเนี่ย แล้วตอนนี้การทดลองของฉันก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เมื่อฉันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ แข็งแกร่งที่สุดรวมร่างกับนายแล้วก็เราจะกลายเป็นที่สุดของที่สุดของจริง เป็นที่สุดเลยล่ะ อะไรนะรวมร่างอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเราจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับพระเจ้าเราจะได้ถ้าเรารวมร่างกันแล้วนะมันจะเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้อะไรเงี้ยทั้งโลกดิจิมอนแล้วก็โลกแห่งความเป็นจริงจะกลายเป็นของฉันฉันจะเป็นผู้ที่มันแบบไร้เทียมทาน เอาละ นูเมมอนไปอาบน้ำ แล้วมันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ คืออะไรวะนูเมมอนมึงหมายถึงไอ้ตัวนี้เป็นนูเมมอนเนี่ย มึงดูถูกมันเกินไปเปล่าเนี่ย สายตาเฮ้ยเพลง โหเป็นเพลงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนมาเนี่ย เอาแล้วว่ะ บอสครับผม โอเวอร์ลอดไกอา เยเคเหมือนมันจะมี2ร่างนะอันนี้เป็นร่างแรก ร่างแรกเหมือนจะมีตัวเดียวเลยร่าง2เหมือนจะมีแบบแขนออกมาช่วยสู้ มาจัดการนะครับ ต่อให้มันเป็นร่างแรกเราก็จะไม่ออมมือนะครับ จัดเต็มให้มันซะ line up ที่ดีที่สุดของผมตอนนี้แล้ว ปลดเกราะมันก่อน โอ้โจมตีเข้าแค่34ครับ มา อย่างน้อยก็ลดเกราะไปละ จัดไปครับอุ้ย118เอ้ยก็แรงอยู่ มันสวนว่ะมันสวนลดพลังโจมตีด้วย Horn Buster อย่าให้มันได้หือได้อือครับ จัดไป ลดทั้งพลังโจมตีทั้งพลังป้องกันนี่แหละ damage มันก็น่าจะเบามากๆครับ <laughs> เราฟาร์มเวลมาหนักขนาดนี้ยังไงก็สู้ได้ครับ ไททันเลเซอร์ว่ะเย็ดเค โจมตีหมู่ซะด้วย แรงสุดก็แค่11แล้ววะ มาโอ้ย turn เดียวมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ2 turn น่าจะจบนะครับแบบนี้ดูทรงละ ใช้ท่า X-Scissor Crown แล้วกันปิดฉากไปเลยไม่ต้องลดเกาะละ ดูทรงมันน่าจะยืนไม่ไหวอยู่ละ ผมจะเก็บท่า Gaia Force ไว้ใช้ในรอบหน้าแล้วกันนะครับเหมือนเราต้องสู้2ร่างติด เก็บ MP ไว้ดีกว่า ถึงแม้ผมจะพกยามาด้วยนะครับแต่เราจะไม่ประมาท นี่ X-Scissor Crown 93 เรียบร้อยตกเลย เนี่ยมันแขนมันแยกออกมาด้านข้างนะ เท่าที่ดู โอเค EXP แค่800เองปะโทนึกว่าจะโหด แต่มันมีตัวเดียวนะครับก็เข้าใจได้มันเลย EXP ไม่ค่อยเยอะ ฉันคือผู้ที่ทรงพลังที่สุดทรงพลังที่สุด ทรงพลังที่สุด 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 เฮ้ยมันบ้าแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนายยังสู้ไหวอยู่ไหมเนี่ย มึงยังสู้ไหวไหมเนี่ย ฉันคือสุดยอดฉันคือสุดยอดฉันคือสุดยอด พูดแต่ประโยคเดิมๆครับ เอาแล้วว่ะนี่คือร่างสองนะครับ ร่างที่น่าจะเป็นที่สุดของมันเท่าที่จะเป็นได้จริงๆก็คือเหมือนเดิมอ่ะผมว่ามันก็ เหมือนแค่แยกแขนออกมาสองข้างนะครับผม เอาแล้วว่ะ มาดูซิว่ามันจะขนาดไหน เราลอง Horn Buster ลดพลังโจมตีตัวกลางแล้วกัน Gaia Force ครับจัดให้เลย แล้วก็ Duo Scissor Crown จัดไปครับ การโจมตีหมู่ก็ยังน่าจะใช้ได้ผลอยู่ ไกอาฟอร์ด โป้ง82ก็ยังไหว มันก็ยังไม่ขนามือครับ ดูโอซิสเตอร์คราวปลดเกาะมันซะ โป้ง โป้ง โป้งโอเค ดูทรงแล้วแขนมันก็พลังป้องกันไม่เยอะนะครับ ยังไม่เคาน์เตอร์ผมเอาไว้เคาน์เตอร์ตัวล่างหลักดีกว่า อ้าว defense down มันลดพลังป้องกันเราแล้วว่ะ เอาแล้วครับ น่าจะไม่ใช่งานง่ายแสดงว่าไอ้แขนมันอาจจะเป็นตัว support นะครับ อันนี้ก็ ทำอะไรวะ ลดพลังโจมตีแต่มันลดแค่ตัวเดียวนะครับ โอเค เคาน์เตอร์ไปซะ Horn Buster ลดพลังโจมตีไป อันเอ้ยอะไรวะเนี่ย การโจมตีที่แบบสุ่มอ่ะเป็นการโจมตีแบบที่เราไม่รู้ โป้ง12 12 18เอาว่ะมันก็ถือว่าแรงมากนะสำหรับศัตรูที่เราเจอมา โอเคอุ้ยเลือดลดไปประมาณ ไม่ถึง1/4อ่ะผมว่า อย่างนี้เราต้องรีบปลดเกาะมันออกครับ เพื่อเพิ่ม damage การซะ ดูโอซิสเตอร์คราวเหมือนเดิมปลดเกาะรอบที่2โอเค ที่ทำไมเหมือนมัน damage เท่าๆเดิมเลยวะ หรือว่าถ้าลดเกาะอาจจะใช้กับมันไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาเมกาไฟ โป้ง150 132 157มาดิ ก็ถือว่ารุนแรงครับโจมตีที3ตัว ไกอาฟอร์ด167เจ็บหนักอยู่นะเนี่ย เอามาโดนปลดเกาะออกแล้วเนี่ยสบายครับอะไรอะไรก็ง่ายไปหมด ลดพลังโจมตีของ Imperial Damon ไอ้นี่น่าจะลดพลังป้องกันเหมือนเดิมมั้ยเนี่ย หรือโจมตีละ เอาโจมตีแล้วโอ้โห37ครับ ถือว่าแรงนะมันก็ลดเกาะเราเหมือนกันเนี่ยตอนนี้มันโจมตี turn แรกเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าบางลงกว่าปกตินะครับ อุ้ย42แล้ว41เอาแล้วว่ะ เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกในหลาย part ที่ผ่านมาที่ผมโดนโจมตี สูงมากขนาดนี้นะ40 50เนี่ยถือว่าแรงมาก อุ้ยแต่เลือดมันเหลือนิดเดียวน่าจะจบลงใน turn นี้แล้วครับ โอ้หลอดไกอาก็เอาเราไม่อยู่นะครับ ผมจะให้มันเห็นถึงความสิ้นหวังที่แท้จริงฮิวซะ <laughs> ฮิวเล่นเลยฮิวให้เลือดเราเต็ม ให้มันรู้ว่าที่มันพยายามมาทั้งหมดไม่มีความหมายครับเลือดเราเต็มเหมือนเดิม นี่ HP เต็ม HP เต็ม จริงๆไม่เติมก็ยังชนะเลยอะเอาจริง จะแสดงให้มันเห็นซะว่าเราเหนือกว่าขนาดไหนเลือดเราไม่จำเป็นต้องลดเลยซ้ำ Mega Fire ปูม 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 damage ลดลงเลยอะโดนมันลดพลังโจมตี แขนสองข้างเดี้ยงละ ทีนี้ก็เหลือแต่ตัวมัน ไกอาฟอร์ด เรียบร้อยครับแตก <laughs> อย่างง่ายดาย คือเราแบบฟาร์มมาจนแบบมันสุดเกินไปแล้วนะครับมันสู้ไม่ได้ละ เงินผมคือเหลือๆผมไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลยจาก part ที่แล้วนะบอกเลย คือมันเหนือกว่าแล้วอ้าว cutscene เย็ดเค cutscene ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้วัยเด็กผมไม่เคยเห็นนะเหมือนปลดล็อกอะไรในตัวเองโคตรๆอ่ะ ฉากพวกนี้ผมเคยเห็นแค่ภาพนิ่งในบทสรุป Digimon World ภาค2นะใครผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้อาจจะมีบทสรุปมัน ผมมีอยู่กับตัวตั้งนานแต่ผมไม่เคยเล่นจบนะครับบอกเลย เย็ดเคเป็นแบบนี้นี่เอง ภาพที่ผมไม่ได้เคยเห็นในวัยเด็กนะครับผมก็ได้มาเห็นพร้อมทุกคนนี่แหละ เย็ดโด ระเบิด โอเวอร์ลอดไกอา เย็ดเคนี่คือ Chaos Tower หรือเปล่าเนี่ยที่เราบุกโดเมนขึ้นมา เรียบร้อยระเบิด เกลี้ยงครับ Error Error ดับ แล้วไงอ้าว จบงี้เลยเหรอ ไม่ใช่ละมั้ง รู้สึกเหมือนมันจะมีฉากอื่นอยู่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวให้มัน run ไปก่อนแล้วกัน ให้มัน run ไปก่อนให้มัน run ไปก่อน แต่ผมจะขอพูดแบบปิดโปรเจกต์ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันผมเชื่อว่านี่มัน part สุดท้ายแหละ เดี๋ยวมันจะยังมีไอ้โปรเจกต์เขาเรียกว่าให้เราขึ้นไป หอคอยสุดท้ายหอคอย99ชั้นนะผมซึ่งผมเล่นให้ดูแน่นอนใน part นี้แหละโอเคก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะผมที่ติดตามโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่แบบ EP แรกๆเลยนะผมจนถึงตอนนี้หรือว่าใครก็ตามที่ดูแบบว่าคลิปที่ผมรวมไว้เป็นคลิปยาวยิงยาว part เดียวจบก็ตามผมขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเราให้ทำคลิปดีๆหรือว่าเกมต่อไปเนี่ยก็สามารถ เขาเรียกว่าไงสนับสนุนเราได้ที่ Super Chat นะผมหรือว่าจะสนับสนุนเป็นรายเดือนก็ได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ ไม่อยากจะเสียเงินก็ไม่เป็นไรครับแค่เข้ามาดูกันทุกคลิปติดตามกันทุกคลิปคอมเมนต์ให้กันให้กำลังใจกันทุกคลิปผมก็ขอบคุณมากๆแล้วนะผมโอเคเอาเป็นว่าเราดูเพลงฉากจบไปก่อนแล้วกันถ้า เขาเรียกว่าอะไร end credit มันหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีครับผม โอเค จบยังเนี่ย ในจบแล้วนะ จบละไหนดูสิ มี end credit อีกนิดหน่อย ไกอา คืออะไรไกอาก็คือไอ้โปรแกรมมันนะโปรแกรมมันใช่ไหม Dive to ไกอาดำดิ่งสู่ไกอาอย่างนั้นเหรอ ใช่ ตกลง อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ เป็น cutscene นะครับ โอเค เริ่มกระบวนการดำดิ่ง การดำดิ่ง ดำดิ่งเข้าไป เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เขาดูเหมือนเรื่องราวจบแล้วเราจะได้กลับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ อันนี้คือเรากลับมาที่โลกดิจิมอนอีกรอบแน่เลย กลับมาแล้วครับ ที่กองบัญชาการ อ้าว ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ ว่างเปล่า ไม่มีใครเลย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันแปลกๆนะ ทุกคนหายไปไหนกันหมด กูคิดเหมือนเมืองนี่แหละ ฉันมั่นใจนะว่าวันนี้นี่แหละ หรือว่าฉันจำวันผิดกันนะ อ้าว มีนัดแสดงว่ามีนัดนะครับ โอ้ ใช่แล้ว ข้อความจากเอสซีนาบอกให้ฉันไปที่คอลอสเซียมนี่นะ ไป ตามนั้นครับ มาที่เราไต่แรงอ่ะ อันนี้มันมาเองนะ ผมไม่ได้เดินมานะ มันตัดเป็น cutscene นะผม อะไรกัน ไม่มีใครอยู่ที่นี่ นี่แสดงว่าฉันจำวันผิดจริงๆหรือวะเนี่ย อ้าว ยินดีต้อนรับไซตา เฮ้ย มีเสียงคนครับ ตกใจ เดิน อ๋อ พวกยามของสามสังกัด ไอพวกที่จับอันนั้นนี่ว่า จับไอ Commander เดเมียนอ่ะ 3 คน เป็นยามที่เราเจอบ่อยมากเวลาเราเข้าไปในสังกัดของเรา นี่หัวหน้าทั้งสามการ์ดทีม ขอบคุณที่ล้มไกอาได้นะไซตา เธอทำได้เยี่ยมจริงๆเลย ของมันแน่อยู่แล้ว ด้วยความยินดีครับคุณซิซิเลีย เธอช่วยพวกเราทุกคนเอาไว้นะ แน่นอนครับ ใช่ ใช่เลย มันเยี่ยมมากเลยล่ะ เธอเป็นคนที่แบบว่าแบบกล้าหาญมากๆเลยนะ ไม่หรอกครับ มันไม่ใช่แค่ผมหรอก ต้องให้เครดิตกับทุกๆคนด้วย ที่ช่วยกันร่วมมือกัน ไม่ เธอคนเดียวนั่นแหละ เธอนั่นแหละที่ช่วยพวกเราเอาไว้ เธอช่วยดิจิมอนทุกตัว รวมไปถึงพวกมนุษย์ทุกคนที่ติดอยู่ในโลกใบนี้เอาไว้นะ อ๋อ ทุกคนติดอยู่ในโลกดิจิมอนนะครับ ใครจะไปรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไม่หยุดไอ้เจ้าไกอาเอาไว้น่ะ ก็ต้องให้เครดิตเราเยอะกว่าคนอื่นหน่อยแหละ เธอพูดถูกแล้วล่ะ ไม่งั้นเราก็คงต้องต่อสู้ต่อไปกับแผนการของไกอา เสียงใครวะ มีคนพูดแทรกขึ้นมา แหวกให้หมดครับ อ๋อนี่ไงไอคนที่ส่งยานเราออกไปทุกทีคุณแครอหัวหน้าภารกิจแครออย่างนั้นเหรอครับคุณคือผู้อำนวยการเองเหรอครับอ้าวเป็นผอ.อ่ะถูกต้องแล้วล่ะไซตา ในโลกแห่งความเป็นจริงฉันคือผู้อำนวยการโปรเจกต์ไกอาเองเย็ดเค แล้วคนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ก็คือคนที่ร่วมโปรเจกต์ของฉันในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยอ๋อเป็นงี้ ตอนที่เรากำลังทำการทดลองเกี่ยวกับพวกดิจิมอนในโลกแห่ง Digital World นี่นะ คอมพิวเตอร์แม่ไกอาจู่ๆก็ไม่สามารถควบคุมได้เราก็เลยถูกขังเอาไว้ในโลกใบนี้ อ๋อมันมีที่มาที่ไปนะครับแล้วเราก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมวิวัฒนาการของไกอาไปซะอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วไกอาก็เริ่มทดลองเรื่อยๆต่อมาเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วค่อยๆทำให้มันเป็นสงคราม ถ้าเธอไม่หยุดไกอาไว้แล้วก็สงครามจะดำเนินต่อไปจนกว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยมันจะจบสิ้น ทุกๆคนปลอดภัยแล้วตอนนี้โปรแกรมไกอาได้ถูกลบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย การเรียนรู้จากประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถสร้างโลกดิจิตอลที่ ใบใหม่ที่มันดีขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องพยายามต่อไปเพื่อทำให้โลกดิจิมอนใบนี้เนี่ยดีพอกับความเป็นจริงกับโลกแห่งความเป็นจริงเลยดีพอๆกันอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะให้เธอคอยช่วยเราต่อไป ตอนนี้เราได้สร้างบัญชีใหม่ของเธอขึ้นมาแล้ว เพราะงั้นเธอสามารถมาที่นี่ได้ตลอดเวลาเลยเพื่อช่วยสร้างโลกดิจิมอนให้มันดีขึ้นเพื่อพวกดิจิมอนนะ โอเค เอาล่ะทุกคนกลับไปทำงานกันได้แล้ว อ๋อเป็นหัวหน้าของจริงว่ะ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างไซตา ผู้เป็น master tamer เย็ดเคเราเป็น master tamer แล้วว่ะ สุดยอด tamer ของจริง คือในโลกนี้เราโหดสุดแล้วนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ พวกหัวหน้ากาดทีมนี่คือสู้เราไม่ได้แล้วแหละความเป็นจริง จริงๆผมก็ไต่ rank ชนะมาหมดแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เอา part ที่ไต่ rank มาให้ดูเฉย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ กองอำนวยการที่มันส่งเราออกไป ข้างนอกตลอดอะ ก่อนเพราะว่าเหมือนจะมี cutscene ตรงนั้นให้ดูอีกนิดนึง main gate ไปที่ main gate ก่อน ไป เหมือนหัวหน้าแครอลจะไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะครับ นี่ไงให้หุ่นไกอามาทำงานแทน เดี๋ยวนะ นายคือไกอาไม่ใช่เหรอ มาแล้วว่ะพนักงานคนใหม่สวัสดีไซตาไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไอ้เหี้ย ฉันคือนิวไกอาถูกสร้างขึ้นโดยการนำ backup คอมพิวเตอร์จากไกอารุ่นแรกเนี่ยมาใช้แล้วก็พัฒนาขึ้นมาใหม่พัฒนาให้มันดีขึ้น ว้าวนี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเอสทีน่านะเป็นคนสร้างฉันขึ้นมาเอง ว้าวเธอเป็นคนสร้างนายขึ้นมาหรอกเลยเนี่ย จะว่าไปแล้วนะไซตานายมีเพื่อนอยู่ที่นี่นี่นะ เด็กพวกนั้นที่เหมือนกับนายเนี่ยที่ติดอยู่ในโลกดิจิมอนด้วยนะ หัวหน้าแคโรก็ได้มอบบัญชีใหม่ให้กับพวกเขาเหมือนกับนายนั่นแหละ พวกเขาสามารถมาที่นี่ได้มาเยี่ยมที่นี่ได้ทุกเมื่อมาต้องการเลยล่ะ โอ้จริงเหรอ งั้นแสดงว่าฉันจะยังเจอพวกเขาได้เหมือนเดิมสินะ ใช่แล้วพวกเขาน่ะเข้าไปใน Digital City กันหมดแล้วล่ะ โอเค น่าจะหมายถึงพวกแบบคิมพวก ไอ้เบอร์แทรนไอ้จอยจอยอะไรพวกนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเอาไอเทม สุดยอดของเกมนี้กันนะผม เป็นไอเทมที่ทำให้เราสามารถผ่านหอคอย 99 ชั้นไปได้ ก่อนอื่นเลยเราต้องคุยกับคนตามลำดับต่อไปนี้นะผมที่ผมกำลังจะพาไปคุย คนแรกก็คือจอยจอยนั่นเอง สวัสดีไซตา เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ใช่เลยละฉันรู้สึกดีมากๆเลย รู้สึกโคตรดีเลย เธอจะกลับมาผจญภัยอีกครั้งหนึ่งสินะ หัวหน้าแครอบอกฉันว่าเราสามารถมีดิจิมอนคู่หูแล้วก็เลี้ยงดูพวกเขาได้เหมือนแต่ก่อนเลย จริงเหรอเนี่ยนั่นมันเยี่ยมไปเลยนะ เสร็จแล้วก็คุยกับเบอร์แทรนต่อนะผมขอตามลำดับตามที่ผมบอกนะ เฮ้ไซตา ฉันเห็นว่านายรู้สึกดีขึ้นแล้วนี่ ใช่แล้วละนายเองก็ดูดีขึ้นแล้วนี่ โอ้แน่นอนฉันน่ะมันดูดีตลอดอยู่แล้วพวก ไอ้ <laughs> เบอร์แทรนนี่แม่งแต่ตอนที่ฉันต้องอยู่ในแคปซูลของหมอที่โรงพยาบาลน่ะมันโคตรน่าเบื่อเลยฉันแม่งเบื่อมากเลย แม่ง <laughs> เป็นคนขี้เบื่อ โอเคแล้วก็ ตอนนี้ฉันดีขึ้นมากแล้วทำไมเราไม่ออกไปผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่กันอีกล่ะ ตกลงไหม เหมือนจะพูดดีกับเรามากขึ้นนะ มันก็ต้องยอมรับแล้วว่าเราแบบเก่งกว่ามันเยอะเลยนะครับผม โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการไปที่ Device Dome นะผมแล้วก็ไปหา คิมที่อยู่ที่ Device Dome นะครับไป ขอให้คนที่เล่นตามนะสำหรับคนที่เล่นตามขอให้เรียงลำดับการพูดคุยแบบที่ผมทำเลยนะครับ คุยกับจอยจอยคุยกับเบอร์แทรนแล้วก็มาคุยกับคิมที่ Device Dome นะครับตามลำดับต่อ โอเคคุยกับคิมครับ <coughs> เฮ้ไซตา นายไม่มีอะไรจะบอกฉันอย่างนั้นเหรอ มีอะไรจะบอกฉันไหมอะไรประมาณนี้เธอหมายความว่าไงน่ะจะให้ฉันบอกอะไรกันเหรอ ก็เกี่ยวกับไกอาไงเล่าจำได้ไหมไกอาไอ้ที่ฉันสร้างขึ้นมาน่ะ ไอ้ ไกอาที่ฉันสร้างขึ้นมานายน่ะเป็นคนเอามันไปให้กับเอสทีน่าโดยที่ไม่บอกฉันไม่ใช่หรือไง ที่พาเอสทีน่ามาดู ฉันไม่ได้เกี่ยวด้วยเลยนะฉันแค่ทั้งหมดเอสทีน่าเนี่ยเขาทำด้วยตัวของเขาเองฉันไม่เกี่ยวด้วยแต่จริงๆเราก็เป็นคนพามานะเว้ย <laughs> นอกจากนี้น่ะเพราะเอสทีน่าได้มันไปนี่แหละเลยทำให้เราสามารถลดพลังของไอ้ไกอาให้มันอ่อนแอลงได้ก็คือไอ้ไกอาที่เราสู้ด้วย งั้นมันยิ่งเป็นเหตุผลเลยล่ะที่นายจะต้องขอบคุณฉันมากกว่านี้ ถ้าหากฉันไม่เจอมันที่โดเมนแล้วก็เอามันมาสร้างอ่ะนายก็คงชนะเจ้านั่นไม่ได้หรอกถูกไหม <laughs> ก็จริงก็ถูกของมัน เพราะงั้นสัญญากับฉันด้วยล่ะว่าจะพาฉันออกไปที่โลกจริง แล้วก็ไปเดทกับฉันในช่วงสุดสัปดาห์น่ะหยุดเคชวนเดท เฮ้ยนี่เธอพูดอะไรเนี่ย ฉันสัญญากับเธอไม่ได้หรอกนะ <laughs> เล่นตัวกลับอีก แสดงว่าน้องคิมนี่ชอบเรามากนะครับ อยากออกไปเดทในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยเลย โอเค ต่อไปก็ เราจะไปหาคุณซูโดคอนต่อนะผมที่ Tamer Club นะผมในเมือง นี่คุณซูโดคอนอยู่นี่ อาจารย์คนแรกของเรา เฮ้ยไซตา ขอบคุณนะที่สามารถปราบไกอาลงได้นะเพราะนายเลยในที่สุดฉันก็สามารถออกไปจากที่นี่ได้สักที ขอบคุณเรา ไกอาเนี่ยมันเล่นกับความทรงจำของฉันแล้วก็สมองฉันเนี่ยมันรู้สึกแบบยังมึนๆอยู่เลย ยังมึนหัวอยู่ ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะตอนนี้ ฉันอยากจะขอบคุณนายกับทุกสิ่งที่นายทำลงไปอะนะ โอเค ขอบคุณมากนะสำหรับทุกสิ่ง ตอนนี้นายนะเป็น Tamer ที่แบบว่าดีกว่าฉันซะแล้วเสร็จเป็นดีกว่าฉันซะแล้วอะไรเงี้ย ก็คือเราโหดกว่าคนที่เป็นผู้ฝึกสอนเรามา เอาละครับ ต่อไปให้มาที่ Device Dome อีกรอบหนึ่งนะผมไปไปมามาโอเค ไซต้าทำได้ดีมากที่เอาชนะไกอาลงได้นะ ฉันได้นำชิ้นส่วนดีไซน์ของไกอามา แล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นระบบที่มันล้ำมาก และมันสุดยอดจริงๆ มาคุยกับศาสตราจารย์ปิยัตเต้ต่อนะผมที่ Device Dome จากนั้นก็ให้เราไปที่เมืองไฟครับ มาคุยกับเอสทีนาที่บ้านของจิจิมอนนะผม ไงเอสทีนาขอบคุณนะที่มาน่ะ ไม่เป็นไรหรอกพอดีฉันก็ผ่านมาพอดีน่ะ โอ้จริงด้วย เธอได้รับชิ้นส่วนที่ฉันสร้างขึ้นมาหรือยังอ่ะ ฉันส่งไปในเซิร์ฟเวอร์ของเธอแล้วนะ ชิ้นส่วนอะไรบางอย่างที่เขาทำขึ้นมา ฉันทำการพัฒนาแบตเตอรี่เซลล์อัพขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถ้าเธอชอบมันแล้วก็ได้โปรดเอามันไปใช้ในดิจิพิทัลของเธอด้วยนะ นี่คือไอเทมที่เราต้องการครับ จริงเหรอ ขอบคุณนะเอสทีน่า ฉันจะใช้มันแน่นอน เป็นแบตแบบที่ดีที่สุดนะผม Well Battery นะครับผมในสายตาได้รับ Well Battery มา โอเค แบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในเกมนี้ โอเค ต่อไปก็ไปที่โดมทำสมาธินะผม มาคุยกับแองเจมอนเลยครับ มา ตั้งแต่ที่เธอเอาชนะไกอาได้ เสียงเรียกที่ดังในหัวของฉันเนี่ย มันก็หยุดลง เงียบลงอะไรอย่างเงี้ย stop ตอนนี้ฉันลองมาคิดดูแล้วนะ นั่นอาจจะเป็นเสียงของไกอาก็ได้ที่มันพยายามที่จะทำให้ฉันเนี่ยกลายเป็นดิจิมอนที่มันป่าเถื่อน โอ้ใช่ เกือบลืมไปเลย ฉันมีไอเทมจะมอบให้กับเธอด้วยนะ มีของจะให้ครับ ว้าว จริงเหรอครับเนี่ย ก็คิดซะว่ามันเป็นของขวัญจากดิจิมอนทั่วทุกมุมโลกก็แล้วกันนะที่จะมอบให้กับเราประมาณนี้ ฉันจะส่ง Eagle True Box เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของเธอนะ แล้วเธอค่อยใส่ในดิจิทัลของเธอภายหลังแล้วกัน โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ คุณแองเจมอน โอเคสายตาได้รับ Eagle Toolbox นะผม โอเค เป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่โคตรแจ่ม ต่อมาครับผมให้เรามาที่ ดีไวโดมอีกแล้วนะครับมาหาพี่สาวของคิมมานี่สิไซตามานี่ ฉันจะมอบของขวัญดีๆให้เธอนะตกลงไหมโอเคพร้อมหรือยังอ่ะเอาไปเลย <laughs> แค่นี้เนี่ยนะ งั้นฉันจะทำการเชื่อมต่อเข้าไปใน Digital Browser ของเธอโดยตรงเลยก็แล้วกันนะแล้วก็ส่งมันเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ให้ โดนแฮ็ก Digital อีกแล้ว <laughs> ตอนหน้าต่อตา อะไรกันเนี่ยคุณส่งอะไรมาน่ะ มันเป็นความลับนะจ๊ะฉันไม่บอกเธอหรอก <laughs> ทำเป็นมีความลับ เธอจะต้องค้นหามันเองแล้วเธอจะรักมันแน่ฉันมั่นใจเลยละ เจ๊นี่ชอบมีความลับโอเคต่อไปก็กลับไปครับ มาที่ โรงช่างของเมืองดิจิตอลซิตี้นะครับมา ที่นี่เลยครับ คุยกับหัวหน้า เฮ้ไซตา เธอนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตเราไว้เท่านั้นแต่เธอช่วยโลกใบนี้เอาไว้เลยละ หัวหน้าเมลสโตนะครับผม นี่ฉันมีอะไรบางอย่างจะมอบให้เธอเป็นการตอบแทนอ่ะเป็นการแทนคำขอบคุณนี่คือแรมชนิดพิเศษที่ฉันสร้างขึ้นมาด้วยตัวของฉันเอง ว้าว จริงเหรอครับเนี่ยนั่นมันยอดไปเลยขอบคุณนะครับหัวหน้า ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกฉันสิต้องขอบคุณเธอที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำขอบคุณเธอจริงๆนะที่ทำให้ฉันได้พบกับภรรยาของฉันในโลกที่แท้จริงอีกครั้งนึงนะเยสเคมีเมียอยู่ในโลกความเป็นจริง ฉันจะส่ง Beetle RAM เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของเธอก็แล้วกันนะมันจะทำให้Digital Memory ของเธอเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสายตาได้รับ Beetle RAM มาแล้วเยสเคโอเค ชิ้นส่วนที่เราไปตามล่ามาน่าจะครบแล้วเราก็ทำการ จัดมันเข้าไปไว้ใน Digibeetle ก่อนนะครับถึงจะแต่งรถได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อน เดี๋ยวเราน่าจะต้องจัดกระเป๋าอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราจะไปลุยโดเมน 99 ชั้นกัน น้ำมัน HP แล้วก็ไอ้พวกซ่อมรถเนี่ยต้องเตรียมให้พร้อมครับ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะทำการเตรียมของที่ต้องใช้ไปก่อนที่ต้องการอัปเกรดรถ โอเค เรามาดูว่ารถเราจะโหดที่สุดแล้วเท่าที่จะโหดได้นะครับ มา ครับ อัปเกรดไม่มีครับต้องมาใส่ของก่อน อันนี้เหมือนเดิม นี่เป็น Maximus EG นะผมก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่แบบดีที่สุด อันก่อนหน้า 4,000 อันนี้เป็น 999 เลยนะครับนี่ แบตเตอรี่HP เราเต็มแล้วอันนี้เป็นแบตนะผมเวลแบต กลายเป็น 999 ครับผมแหมเดินได้ 9,999 9แล้วก็ดิจิมอนนะผม memory เป็น 12 ตัวครับ สุดแจ่มแล้วก็ Eagle Box นะผม ใส่ของได้ 48 ชิ้นจาก 40 ก็จัดว่าแจ่มอีกเช่นเคย ที่เหลือก็เป็น อุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่แล้วนะครับสุดยอดทุกเท่าที่จะยอดได้ละ นี่คือรถเราแต่งอุปกรณ์เต็ม <laughs> โอ้โหติดเพียบ นี่ครับรถที่สมบูรณ์แบบที่สุด พร้อมที่จะลุย โดเมน 99 ชั้นแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปที่ หอคอย 99 ชั้นเลยแล้วกันนะผม เอาละครับนี่ โดเมนสุดท้ายผม Terra Domain มีทั้งหมด 99 ชั้น ซึ่งผมจะทำการไต่ทั้งหมด 99 ชั้นผมแต่ก็ยังตามธรรมเนียมเดิมแหละมันไม่มีอะไรมันก็คือโดเมน ที่ random ไปเรื่อยๆซ้ำๆซากๆนะผมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เล่นให้ดูแล้วกันมันจะทำให้คลิปยาวไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปให้ดูเลยว่าชั้น 99 เนี่ยมันเป็นยังไงนะผมโอเคไปเจอกันที่ ชั้น 99 เลยครับ มาแล้วมาโผล่ที่ชั้น 99 แล้วผม นี่แหละครับคือชั้นสูงสุดผมได้ทำการเคลียร์เกมนี้แบบสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรติดค้างอีกแล้วนะครับนี่มีหีบสมบัติ3หีบเก็บเลย หีบที่1ก็คือ Armor Chip Armor Chip ก็คือชิปเพิ่มเกราะชิป Speed Chip เพิ่มความเร็ว แล้วก็ Power Chip เพิ่มพลังโจมตีนะครับ3อันนี้เอาไว้เพิ่มให้ดิจิมอนแข็งแกร่งขึ้น เอาละ แล้วสุดทางมีหีบสมบัติอีก เปิดกล่องนี้ก่อน HP Chip ครับผมเพิ่มพลังเพิ่ม HP MP Chip โอเค อันสุดท้ายเป็นอะไร ต้อง random ด้วยว่ะ เป็น EXP Chip นะผมก็คือใช้ปุ๊บเลเวลขึ้น1เลเวลเลยโอเคจบเรียบร้อยครับโดเมน 99 ชั้นเคลียร์เรียบร้อยตอนนี้ผมปิดโปรเจกต์ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคก็ทำการปิดโปรเจกต์นี้เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณทุกคนที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ขอบคุณจริงๆก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดคลิปนี้ให้เป็นแบบยิงยาว part เดียวจบไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบดูยาวๆก็ขอบคุณทุกคนจริงที่ติดตามนะผมใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้ทุกช่องทางนะครับแล้วเจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าสำหรับโปรเจกต์นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย